กับสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนค่ะ คุณตาเคนเพิ่นฝันว่ามีงัวสองตัวเนาะค่ะ เป็นงัวขาวค่ะ เป็นวัวขาว แม่ลูกค่ะ ผูกไว้แต่ว่างัวเว้าได้ค่ะ งัวตัวแม่ค่ะ บอกว่าผูกดีๆถ้าขาดสิได้ส้นเจ้าของเพิ่นว่าเนาะค่ะ เว้าเลยก็ขาดเลยค่ะ ไล่ส้นคุณตาเคนเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนที่ให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกลับไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาเคนค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ่าอ่าหวัดดี
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ เข้าสองคลิปเนาะคุณตาเนาะ
อืม
แบบบ่ได้กลับเนาะสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
เออ อ่า
ค่ะ งวดนี้ คุณตาเคนเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดค่ะก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ กับ
อ่า
ความฝันของคุณตาเคนค่ะ
ผู้เรียนละเอาเฮ็ดเวียก
ฝันจังไดคุณตา
เออเจ้า ฝันจังซี่บาดฝันว่าได้ผูกงัวแม่กับลูกผูกไว้ แต่ว่าผูกห่างกัน
ค่ะ
ลูกก็ผูกไว้หมองหนึงแม่ก็ผูกไว้หมองหนึง
ค่ะ
แม่มันน่ะเต้นลงลงอยู่
ค่ะ
มึงอย่าให้มันขาดเด้อเสียกมันว่ะ แม่เออ
งัว
อย่าให้มันขาดเด้อกูขาดกูส้นมึงแท้ๆมึงผูกกูไว้มันว่า
งัวเว้าได้เนาะคุณตาเนาะ
เอองัวอ่าแม่มันเบา แต่ว่าลูกมันบ่ปากหรอกลูกมัน
ค่ะ
มันเต้นไปเต้นมาเสียกขาดปุดตัวบาด
ค่ะ
ว้ายก็ลงลงมาหาบานก็ย่านมันส้นเนาะ
ค่ะ
ไล่มันห้องใส่มัน
ก็เหาะ
งัวก็งัวเจ้าของพูดว่า งัว
ปรากฏว่าเป็นงัวเจ้าของ
เออเป็นงัวเจ้าของ
ขาววัดแม่วัดลูกว่าคุณตา
<laughs> ขาว งัวอันแม่ก็ขาวลูกก็ขาว จังว่า
ในความฝันขึ้นนั่นก็ว่าเจ้าของมีงัวโลด
เออ เอาเอาเอาไปผูกไปลามใบนะ
ค่ะ
ว่านี่ ห้องห้องจนให้เมียได้ไหมห้องไรมันน่ะ
ห้องจนจนสะดุ้งตื่นเนาะ
เจ้าของเออให้เมียเลยบาดโอ้
ค่ะ
มาตายตายกูฝันตัวนี้วะ
ค่ะ
ว่านี่ก็เลยอ่า บ่แก่บ่ได้ฟังบ่บ่เว้าไผฟัง
ค่ะ
ก็นอนต่อ
ค่ะ
นอนต่อลงไปอีกบาดฝันว่าแม่กับลูก มาอีกแล้วผู้หญิง
แม่กับลูกผู้เก่าบ่คุณตา
มา เออ
เป็น
จักมันมันคือบ่แม่นผู้เก่า แต่ว่าให้เป็นผู้หญิงทั้งสอง
ผู้เก่า
ลูกลูกก็ย่างอ่าย่างมาได้มวนลูกหน่อย ลูกนั่น
ค่ะ
ว่านี่ ไปจังน้อว่าถามเพิ่นเอิ้นถามเขาเจ้า โอ้ยเอาของฝากมาให้เพิ่นว่า ของฝากอีหยังล่ะวะ อ่ามันเป็นแนวกินนี่ล่ะเพิ่นใส่ถุงมานะ
ค่ะ
ก็เลยหับเอาโอ้ก็ดีแล้วน้อว่า เอามาให้กินว่า นี่ล่ะ
ค่ะ
เรื่อยให้เมีย
แต่ว่าหันบ่แม่นผู้เก่าเนาะ
บ่จะแม่น
ถ้าผู้ ผู้เก่านี่สิเอาลูกมาให้คุณตาเนาะ
ผู้ใด เออ
ค่ะ
ผู้เก่านั่นลูกบ่ได้นุ่งสินเด้ เสียก็บ่นุ่งผ้าก็บ่นุ่ง
ตอนนี้ผู้นี้ย่างได้แล้วแม่นบ่
ย่างได้ย่างแม่กับลูกแต่ว่าเอ่อ ใหญ่เติบลูกนั่น
ค่ะ
ย่างน้ำผลแม่มันนะ
ค่ะ ว่าเอาแนวกินมาให้คุณตา
เออ
แต่ว่าคุณตานั่นสิตีเป็นตัวเลขตัวใดคุณตา
เยี่ยว <coughs> สิตีจังได้ว่าจังว่า
แม่แม่แม่ลูกเนาะ
งัวงัว งัวแม่กับลูกผูกไว้เนาะ
ค่ะ
ผูกไว้ก็ สี่สี่ท่อนแหล้ว
เพิ่นว่าอย่าอย่าให้รุดมาได้ไรได้เพิ่นว่าเนาะ
เออ มัน สี่สี่คือคือสิลดลงบ่ลูกมันน่ะ ลูกก็สิงัวก็สี่สี่ตัวเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นงัวสองตัวเนาะคุณตาเนาะ
ไม่งัวสองตัว
ค่ะ
เอาเก้าสี่สี่ซะ
เก้าสี่สี่
เออ
ก็
สามตัวนี่
ค่ะ หรือบากันลูกเพิ่นหน่อยหรือสิเอาเก้าสี่สองสิบ่
เออเออเออให้ลดลงน้ำน้ำ
ก็ได้เนาะ ค่ะเอา
เพราะว่าลูก เก้าสี่ สี่สามเก้าสี่สองไปล่ะ เนาะ ลดลงไป ลูก
เก้าสี่สี่เนาะคุณตาเนาะ
เออเก้าสี่สี่
ค่ะ เอาหิ่งนำคุณตาเนาะ
อืม เนี่ย
เก้าสี่สี่บัดนี้ก็
บากสี่สี่
สี่สี่
เออ เออ
สี่หยังอีกคุณตา
สี่สอง
สี่สอง
เออลดลงแต้มหนึ่งสองแต้มไหม
ค่ะ สี่
สี่สี่สอง
สี่สองเนาะ
เออ นี่แหละ
ค่ะ
ตัวนั้นกับแม่กับลูกคือกัน อันผู้หญิงนั่น
ก็เป็นผู้หญิงก็สี่เนาะ
เออกับสี่คือเก่า
ค่ะ สี่หนึ่งเอาบ่คุณตา
เออเอาสี่หนึ่งลำ
ค่ะ เพราะว่าลูกหน่อยเนาะ
เออแต่ว่าสี่นี่มีแท้นะ
ค่ะ สี่หนึ่ง แต่ว่าคุณตามักสี่แห้งแม่นบ่
เออ
เพราะว่าเป็นแม่หญิงก็เอาหยังกินมาให้คุณตาเนาะ ลูกก็ผู้หญิงบ่คุณตา
เออ ผู้หญิงคือเก่า
ค่ะ
นี่ล่ะ
งัวไรส้นนี่ก็เก้าสี่สี่เนาะ
เออ
ค่ะ
บานก็มาตัดเอาสองตัวสี่สี่ บานนี่ลดลงอีกแต้มหนึ่งเป็นสี่สองเนาะ
ค่ะ
เพราะเป็นลูก ขาวจุนพุนยังว่าลูกเทิงลูกเทิงแม่
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าเป็นน้ำของผู้หญิงที่เอาอาหารมาให้นี่ก็คือ เอาแนวอยู่แนวกินมาให้นี่ก็คือตีเป็นตัวเลขสี่หนึ่งเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ค่ะก็สำคัญอยู่เด้บ้านเลขที่คุณตา เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ฮอด
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บ้านเลขที่
หนึ่งร้อย
สองสี่
สองสี่
เออ
ค่ะ อายุของคุณตาดิ
หกสิบหก
หกสิบหก
เออ
ค่ะ
เนี่ย
หกสิบหกปีเต็มบ่คุณตาบ่
เออ
ค่ะ หกสิบหกปีเต็มเนาะคุณตาเนาะ
นี่ล่ะ อืม บ้านเลขที่บ้านเลขที่มันก็เขาในเขี้ยคายหันเบิดคือเก่า
ค่ะ เป็นสองสี่สี่สองก็มีเนาะคุณตาเนาะ
เนาะ เออเขาเนี่ยหันเบิด
เป็นเป็นเลขงามเนาะ
เออ
แต่ว่างวดนี้คุณตานี่มักสี่แห้ง
มักซีมีซีแน่นอน
ค่ะ
เออ
เพราะว่างวดนี่ก็สี่อยู่แล้ว
เออ
บ้านนี้ผู้หญิงเนาะคุณตาเนาะผู้หญิงเอา
เออ บ้านนี้ก็จะเอาเก่าใส่บ่อันแปลว่าเจ้าของเป็นผู้เฒ่า
ค่ะ
ก็เลยตีเป็นเก่าให้สามตัวนะ
ค่ะก็ถืองัวไล่อีกเนาะคุณตา
โอ้ยไล่จนให้เมียเนาะ
ค่ะได้จนห้อง
จนห้องแล้วล่ะยามส้น
ค่ะ
เต้นลงลงมาใส่ <laughs> โอ้ยตายตายไปส้นนี่ดิบ่
ค่ะ ค่ะ
เทิงหายเทิงแลน
เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
เออเมียเท่านี้ละเออ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะคุณตาขอบคุณค่ะ
เออ อ่าสวัสดีครับ
สรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเลขของคุณตาเคนค่ะเก้าสี่สี่ค่ะสี่สี่สี่สองสี่หนึ่งค่ะคุณตาเคนฝันว่ามีงัวเนาะค่ะมีงัวสองตัวค่ะแม่ลูกค่ะตัวสีขาวเพิ่นว่าเนาะค่ะเก้าเพิ่นเอาเป็นตัวเพิ่นเนาะค่ะผู้เฒ่าค่ะงัวเพิ่นเอาเป็นสี่ค่ะเก้าสี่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 สองก็คืองัวสองตัวเนาะค่ะสี่หนึ่งแม่ลูกค่ะมาหาเอาอาหารมาให้คุณตาหอดบ้านเนาะค่ะแม่กับลูกค่ะบ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งสองสี่ค่ะอายุของคุณตาเคนเนาะค่ะอายุของเพิ่นหกสิบหกปีค่ะวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำด้วยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ